ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะช่วยเหลือหลายๆคนได้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการอัพตีอายุกระดูกแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นแต่ละเซตให้มันครบ 6 ดาวไวๆนะคะ ก็คิดว่าไวไหมอาจจะไม่ไวขนาดนั้น แต่ว่าทำให้แบบครบ 6 ดาวสักทีละกันนะ เดี๋ยวไปชมวิธีกันเลยค่ะว่าวิธีของหลินในการตีจริงๆหลายๆคนอาจจะรู้แล้ว แต่อันนี้เผื่อใครยังไม่รู้เรื่องนี้ละกัน น่าจะช่วยทุกๆคนได้เป็นสำหรับกระดูก SP ระดับ 20,000 ปีนะคะ ไม่ใช่กระดูก 30,000 ปีนะ เป็นกระดูก 20,000 ปี เดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยค่ะ กระดูก SP สำหรับ 20,000 ปีก็คือพวกนี้นะคะ คือพวกจอมยุทธจิต พวกหลงกลในฝัน หลงกลในฝันอยู่ไหน อยู่กับตัวไหนก็ไม่รู้นะ ก็จะมีเนี่ยจอมยุทธจิต หลงกลในฝัน หรือว่าปีศาจแปดดงดิบ อะไรพวกเนี้ยที่มันตั้งต้นที่ 20,000 อะทั้งหมดเลย อันนี้คือจะเป็นวิธีการตีของกระดูกพวกนี้ ส่วนกระดูก 30,000 ปีเนี่ยทำคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันขนาดนั้นซะทีเดียว เนื่องจากว่าเวลาเราย่อยพวก 4 ดาวตรงเนี้ย มันจะมีทั้งได้ตราเทพและไม่ได้ตราเทพนะคะ สับชิ้นเนี้ยเราเลือกจากในกล่องมา เวลาพวกอะไรต่างๆที่เราเลือกจากในกล่องเป็น 4 ดาวมาตั้งต้นน่ะ เราจะไม่ได้ตราเทพคืนนะคะ
光明与黑暗就像两个
แต่ถ้าหากว่าเราทำการตีสดตีขึ้นด้วยมือของเราเองนะ เราจะได้ตราเทพกลับคืนมานะ เบื้องต้นก่อนเลยเนี่ย ให้ทุกคนเรียนรู้เรื่องของสีตราเทพกันก่อน สีตราเทพแบบ 4 ดาวกับ 5 ดาว 4 ดาวไป 5 ดาวนะ 4 ดาวไป 5 ดาวเนี่ย นี่นะ ตั้งต้นที่ 4 ดาวไป 5 ดาวจะได้พรย้อนดาวเนี่ยกลับมาถ้าเราทำการสลายนะคะ แต่ถ้าเราทำการตีจาก 5 ดาวไป 6 ดาว เราจะใช้เป็นหน้าตานี้ปรารถนารวมดาวอันนี้นะคะ หรือคือสีม่วงนั่นเอง อ่ะ จำง่ายๆแค่นี้ คราวนี้หลินจะเอาแค่เซตหน้าตานี้ก่อนเลย ก็คือจะทำยังไงให้กระดูกแขนกับส่วนอกของเซตจอมยุทธจิตที่ยังหลงเหลืออยู่ตอนนี้ที่หลินยังไม่เสร็จไม่ 6 ดาวสักทีเนี่ย หลินจะทำมาเป็น 6 ดาวโดยง่าย และของตอนนี้ล้นพร้อมกับเงินก็พอมีนะคะ อ่ะ สิ่งที่จะทำอย่างแรกเลยคือ จริงๆอันเนี้ยมันทำไว้แล้วนะ มันทำไว้แล้ว ซึ่งนี้จริงๆสามารถตีอายุได้เลยก็คือ 4 ดาวถูกไหม ถึงสามารถตีอายุโดยการเพิ่มทั้งหมดแล้วกดทะลวง แล้วเราเช็คตรงนี้ก่อนนะคะ มันเขียนว่า 97% ที่จะมีโอกาสสำเร็จ แปลว่ามีโอกาส 3% ที่จะตีแตก ซึ่งถ้าเป็นหลินหลินก็คือจะบวกตราเทพขึ้นไปจาก 7 อันเมื่อกี้กลายเป็น 8 อัน ก็จะกลายเป็น 110% แปลว่ามันเกิน 100% น่ะ คือการันตีติดแน่นอน แต่อีกอย่างหนึ่ง ถ้าสมมติกรณีของหลินก่อนจะทำชิ้นนี้นะหลินจะมายอมตีพวกเนี้ยก่อน อ่ะ วิธีการก็คือกดพัฒนา กดอัพดาว แล้วก็ยัดไป ยัดไป3ดาวตั้งต้นนะคะ แล้วก็กดอายุ แล้วเราก็ตียัดไปเลย 20,000 อันนี้ได้5ดาวกลับคืนมา ซึ่งเวลาเราสลาย เนี่ย กดขึ้นรูป เนี่ย เราก็จะได้ตราพรเนี่ย คืนกลับคืนมา ก็จะเป็นการสะสมตราเทพดาวเช่นเดียวกัน ซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆ จะได้เอาไปใช้กับส่วนหัวส่วนอก ชิ้นอื่นๆต่อนะ ทำให้มันแบบทั้งหมดเลยอะ ทำทุกชิ้นอะ เรียกว่าตอนนี้แบบ ตอนนี้ที่เราใส่อยู่มัน5ดาว คือมันสูงสุดแล้วอะ สูงสุดที่เราจะตีได้แล้วอะ คือถ้าติด6ดาวคือโชคดี โดยไม่ใช้ตราเทพเลย แต่ถ้ามันยังไม่ติด ก็เสมือนว่าสิ่งที่เรามีพวก1ดาวทั้งหลายตรงเนี้ย เราตีเล่นได้เลยอะ ตีเล่นเพื่อ ตีแล้วก็ยัดไป200,000ปี แล้วก็กดขึ้นรูป แล้วก็เอาตราเทพคืนมา เท่านี้แหละนะ แต่อย่ากดผิดแล้วกัน อย่าไปสลายอันอื่นนะคะ อ่ะ กดอัพดาวไป อันนี้ก็คือไม่ได้ อย่างอันเนี้ยตีได้3เหลือง ก็ไม่มีอะไรคืนมา อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตั้งต้นกันก่อนว่า ตอนนี้หลินมี เดี๋ยวนะ เอาอันนี้มัน200,000แล้วมันดูไม่ได้ อันนี้มันตันแล้ว ต้องดูตรงนี้ อ่ะ มี13อัน หลินจะตีจนครบหมด 5ดาว 5ดาวมี4อัน เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันว่าถ้าหลินตีจนครบหมดแล้วเนี่ย ทุกอย่างตรงนี้เลยอะ จะสลายทิ้งให้หมดเลย หลินจะได้แต่ละอย่างคืนกลับมากี่อันนะ แต่มันใช้เงินด้วยนะคะทุกคน มันใช้เงินค่อนข้างเยอะ แต่มันคุ้มค่าที่เราจะเอาตราเทพกลับคืนมา อ่ะ โอเค สมมติเบื้องต้นตอนนี้ก่อนนะ หลินขอทำตัวนี้กับตัวนี้ให้มันเท่ากันก่อนละกัน ให้มันเป็น5ดาวทั้งคู่ เพราะว่าอย่างที่บอก เบื้องต้นตอนนี้หลินว่าสีชมพูของเราเนี่ยมันเพียงพอแล้ว แปลว่าตอนนี้หลินต้องคิดก่อนว่า ถ้าบังเอิญมันตั้งต้นที่4ดาวไป5ดาวทั้งคู่อ่ะ มันจะพอไหม อย่างอันเนี้ยเราใช้ที 108% อย่างเงี้ย ใช้ 7 ลูก แปลว่าเราต้องมี 14 ลูกในการการันตีนึกออกไหมเนี่ยต้องมี 14 ลูกในการการันตีอ่ะอันนี้เราก็ จะตีไปเลยไหมยังก่อนสมมติหลินนะ วิธีของหลินคือ ยังไม่ยัดตั้งแต่แรกอาจจะลองด้วยตัวเองก่อนเช่นเรากำหนดแล้วว่า เหลือไว้อีก2ครั้งที่จะอัพจาก4ดาวไป5ดาวหรือ5ดาวไป6ดาวนั่นคือ2ขั้นงงไหมมันคือ2ขั้นก็คือจาก 16,000 ไป 18,000 สามารถขึ้นมาได้แน่นอน1ดาวจาก 18,000 ไป 200,000 เนี่ยก็จะได้อีก1ดาวนั่นแปลว่าถ้าหลินอยากจะเทสว่าเอ้ยจาก 20,000 ตีมาจนถึง 160,000 ปีเนี่ยมันจะเผลอขึ้นมาเป็น5ดาวไหมอ่ะสมมติหลินตีแค่นี้เลยนะ สวยถ้าอย่างเงี้ยคือ6ดาวก็คือไม่จำเป็นจะต้องใช้ลูกแก้วเลย อะอย่างเงี้ยไม่ต้องใช้ลูกแก้วเลย ครับ <laughs> อ่ะงั้นเรามาโฟกัสที่แขนตรงนี้ละกันถือว่าแขนนี้หลินทำได้ละ อันนี้ก็พัฒนาไป คราวนี้หลินอาจจะเครียดว่า ลูกแก้ว5ดาวไป6ดาวเนี่ยมันไม่เพียงพอถูกไหมสมมติหลินตั้งต้นชิ้นเนี้ย เราจับอายุไป4ไป5เนี่ยมันถึงแน่นอนอยู่แล้วเพราะลูกแก้วเนี้ยเพียงพอแต่5ไป6เมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหมว่าลูกแก้วมันน้อยมาก เนี่ยหลินมีแค่5อันเองอะซึ่งจริงๆแล้วอะมันควรจะใช้7อันหรือ8อันหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้ฉะนั้นตอนนี้
光明与黑暗。
เป้าหมายของเราเราต้องการ5ตราเทพแบบ5ดาวถูกป่ะฉะนั้นสิ่งที่จะทำคือยัดไป4ดาวเลยค่ะ อันนี้เราไม่สุ่มไอ้สีชมพูละ เราต้องการสุ่ม สีม่วงก็ยัดจาก3ดาวเนี่ยยัด4ดาวเลยเพราะลูกแก้วเราเยอะนะยัดไปเลยแล้วก็ค่อยตีอายุตรงนี้ค่ะ แล้วก็ ตีขึ้นไปแบบนี้แต่อะไรตังค์ไม่พอ ตังค์ไม่พอออกไปขายหนังสือก่อนค่ะ
准
อ่ะกดมา12ก็ได้ เล่มที่เราจะขาย นะคือสีนี้ สี นี้เราขาย แล้วก็สีฟ้า ฟ้ากับเหลืองอะขายได้ นะ อยู่ไหนเนี่ยอ่ะสีฟ้าก็โอเคนะขายได้แต่ว่าอันนี้สองอันเนี้ยไม่ควร ขายสีเนี้ยได้นะขายไป เพื่อเอาเงินคืนมา
光明与黑暗，就像
<laughs> ตอนนี้ก็ต้องขายหนังสือกันละ โอเค มา ตีกันต่อ เท่าไหร่ละ อันนี้น่าจะ20,000นี้ ไม่ใช่ น่าจะ4ดาวนี้หรือเปล่าวะ เมื่อกี้หลินตีอะไรไป4ดาว อ่ะช่างมัน อ่ะช่างมันไม่เป็นไร ถือว่านี้แล้วกัน ถือว่านี้ อ่ะ ตีไป4ดาว แล้วก็กดอัพอายุไป อัพตรงนี้มันจะไม่ใช้ตราเทพเลยนะ เรียบร้อยขึ้น5ดาว แล้วเราก็สลายค่ะ อันนี้นะ กดสลาย แต่มันได้สีชมพูกลับมาแฮะ แปลว่าต้องขึ้น5ด้วยตัวเองเท่านั้น ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าตอนนี้เราจะเอาอันนี้แน่นอน เดี๋ยวเดียนสลายตัวนี้เลย เพราะว่ากระดูกเราหมด อ่ะ เนี่ย เราสลายอันที่เราฟิวชั่นไปแล้ว เราก็จะได้กระดูกอันนี้กลับคืนมาด้วยนะ ยืนยัน ยืนยันไป เพราะเรามั่นใจว่าเราจะทำกระดูก6ดาวสำเร็จนะคะ ถึงทำนะ เราต้องมั่นใจนะ เนี่ยเรามีเนี้ยตั้งตัวแปรไว้ หรือในกระเป๋าเราก็ยังมีอยู่นะ อ่ะ ตีไป สิ่งที่เราจะไม่มีเนี่ยคือเงินนะ อาจจะไม่มีเงิน <laughs> โอเค ยัดไปค่ะ อ่ะ เมื่อกี้ที่หลินอยากจะเทสนะคะ ก็คือถ้าหากว่าเราทำการยัดไปให้มันเป็น4ดาวเลย ถูกไหม แล้วเราก็ทำการตีให้มันเป็น5ดาว เราจะได้ลูกแก้วอันนี้กลับคืนมาหรือเปล่า ซึ่งเมื่อกี้เหมือนเทสแล้วมันไม่ได้ เนี่ย ขนาด4ดาวนะคะ 4ดาว 200,000 ปีอะ ตอนกดสลายยังไม่ได้ลูกแก้วตราเทพโชคอะไรกลับคืนมาเลยอะ แปลว่าหลินแนะนำว่ามันได้แค่3ดาวตั้งต้นนะ แล้วจะ4ดาวหรือ5ดาวอะ อันนี้ต้องฟลุกให้มันติดกันเอง โอเค ไม่เป็นไร แล้วนี้เราก็ตีไป ถ้านี่หลินขออนุญาต ถ้าแบบเอาแบบไม่เปลืองนะ เอาแบบไม่เปลืองอะ จริงๆเราควรจะเลือก ในเนี้ย มาลองตีขึ้น 200,000 ก่อน เผื่อแบบเหมือนส่วนอกเมื่อกี้ที่ตีขึ้นแบบ6ดาวเลย โดยไม่ต้องใช้ตาเทพอะ แต่นี้ถือว่า อย่างนี้มีส่วนหัวส่วนอกอาจจะเก็บไว้ก่อน อาจจะเก็บไว้ก่อน เผื่อต้องใช้ตัวอื่น อันนี้หลิน เดี๋ยวหลินไปดูตัวอื่นให้แล้วกัน โอเค หลินเจอส่วนนี้แล้ว ส่วนหลงกลในฝัน หลงกลในฝันเนี่ย5ดาวเดี๋ยวลินขอดูก่อนนะ เนี่ยจอมยุทธจิตตอนนี้เรา6ครบหมดแล้ว จริงๆอันนี้มันอยู่ที่ตัวอื่นนะ เนื่องจากมันมีการ
光明与黑暗
ใช้ร่วมกันนะก็คือเนี่ย
就像一枚硬币。
น้องมังกรขาวอะ ไม่ใช่ หลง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 ก็ใช้ หลงหลงก็ใช้ ต้าหลิวก็ใช้นะ มันก็เลยมี6ดาวแล้วจริงๆอันนึง แต่ว่าหลงหลงเนี่ยตอนนี้ขาดอยู่ แต่หลงหลงต้องเปลี่ยนเป็นไอ้บทสวด สักอย่าง เวลาเราใส่นี้ไปก่อนก็ได้ เริ่มใส่ไปก่อนก็ได้ เพราะหนึ่งเราครบหมดละ ครับ ถ้าอันนี้อยากจะ อุ๊ย จริงๆหนิเริ่มเปลี่ยนเลยก็ได้นะเนี่ย คมคำราม ก็น่าใส่นะ เซต2 4 แต่ไม่ได้นี่ไง ลมคำรามบังคับให้ใส่4ชิ้น จะใส่2ชิ้นไม่ได้ แต่ว่าถ้าเป็นเซตที่3เนี่ย ชีวิตหมุนเวียนเนี่ย ใส่2ชิ้นได้ เห็นปะ ผลลัพธ์2ชิ้น ฉะนั้นยังไงเซตเนี้ยต้องเปลี่ยนเป็นใส่4 แต่ตอนนี้ถ้าไม่ได้ กรณีถ้าแบบเนี้ย หลินมองว่ามันแบบ เซต4ชิ้นก็ไม่ปลดอ่ะ ก็ไม่ต้องใส่ <laughs> กลับไปใส่ไอ้นี่เหมือนเดิม เนี่ยแหละ กลับมาใส่ไอ้จอมยุทธจิตเหมือนเดิม เดี๋ยวนี้ก็ตีน้องขึ้นมาใหม่นะ อ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวหลินไปทำส่วน อก ให้ตัวนี้กันก่อนนะ ตัวนี้ที่มัน 200,000 ปีแล้ว แล้วมันก็ ยังขาดอยู่ดาวหนึ่ง ฉะนั้นหลินจะเลือกจากกล่องเลย เพราะว่าในตัวไม่มีแล้วนะคะ หลินจะตีการันตีเลยอันเนี้ย อกหลงกล เอ้ย หัวหลงกลเนาะ เป็นส่วนหัว หลงกลในฝัน อันนี้ก็กดเลือกออกมา เรียบร้อย เสร็จปุ๊บ
光明与
เอาแบบการันตีเลย
武魂殿的荣。
เอาการันตีเลย ลองตีไปก่อน ลองตีเล่นก็ได้ เนี่ย ตีเล่นดูอย่างเงี้ย กด แล้วก็อายุ นะ ตีเล่นไปก่อน ยังไม่ต้องใช้ตัวนี้เลยก็ได้ เรารอไปใช้ตอนแบบ เหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ สมมติว่าส่วนอกเนี่ย เผื่อไว้สัก2รอบ เนี่ย สเต็ป 5 ดาวกับสเต็ป 6 ดาว เหลือไว้ นะ ไป ขึ้น อย่างเงี้ย ขึ้น5 ขึ้น5 แล้วสมมุติหลินอยากจะลองใช่ปะ สมมุติหลินอยากลองว่าแบบ เอาอีกสักทีดิ อีกสักทีมันขึ้นจาก 16,000 ไปเป็น 18,000 สมมติไม่ใช้เลยนะ สมมติไม่ใช้เลย ไม่ใช้ตาเทพช่วยเลย ก็คืออยากลองดูว่า ไอเนี่ย ให้มันครบ 100% ข้างล่างนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ใช้ตาเทพช่วยนะ กรณีนี้เราจะไม่ใช้ตาเทพช่วย อยากรู้ก่อนว่า 180,000 เนี้ย มันจะไปถึงไหม ไปโดยแบบ รอบนึงอะ เผื่อขึ้น6 ถ้าไม่ขึ้นยังมีโอกาสอีกรอบนึง เพื่อจะใช้ตาเทพนี้มาช่วยนะ ไป อย่างเงี้ย คือไม่ขึ้น แปลว่าอีกรอบเนี่ย หลินควรการันตีแล้ว หลินควรใช้ลูกแก้วเนี้ยมาช่วยละ แต่ว่าตัวเนี้ยน่าจะไม่พอ เดี๋ยวหลินต้องไปสลายหัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเข้าออสการ์ก่อน กดสลายเลย เพราะว่าเราตั้งใจทำตัวนี้ให้มันเป็น6ดาวอยู่แล้ว โอเค พร้อมกับได้กระดูกคืนกลับมาด้วยที่เป็นกระดูกฟิวชั่นนะ โอเค ตัวนี้กดพัฒนาก่อนนะคะ พัฒนาให้มันสูงสุดก่อนแล้วค่อยฟิวชั่นนะ ไม่อย่างนั้นเมื่อกี้เห็นไหม 5 ดาวแล้วพอฟิวชั่นปุ๊บอะกระดูก 5 ดาวหายไปเลยนะ กระดูก 5 ดาวหลงกลที่เคยมีก่อนอันนี้หาย แต่เราได้จินตนาคืนกลับมาเท่านั้นนะคะ อ่ะ กดพัฒนาไป กดอายุ กดเพิ่มทั้งหมด อ่ะ ได้ ฉันกดเองก็ได้ ก็คืออันนี้ก็ยัดไป เอานี้ 100% ก่อน อันนี้ 100% ใช่ไหม แล้วก็ใส่ยัดอันนี้เข้าไปด้วยตัวเอง อันเนี้ยเกินแล้ว เกิน limit ตอนนี้ 110 เห็นปะ ถ้าเราเอาออกอันนึงอ่ะ มันจะได้แค่ 85% เราเอาเต็มเลย อันนี้คือเอาเต็มเลย แบบฉันจะเอาแน่นอน เป้งไป 200,000 พอดีเป๊ะ เท่ากับว่าจบค่ะ สำหรับทั้ง หลงกลในฝัน แล้วก็จอมยุทธจิต ทำครบแล้วทั้ง2เซต ก็ทำการฟิวชั่นได้เลย พัฒนาตั้งต้นจาก SSR นะ แล้วกดพัฒนาอีกทีหนึ่ง แล้วก็กดจิ้ม SP มา แล้วกดพัฒนาฟิวชั่น โอเค แล้วก็สวมใส่เข้าไปค่ะ เรียบร้อย อ่ะ คราวนี้เราก็ไปเช็คในกระเป๋าว่ายังเหลืออะไรอีก เนี่ย ครบแล้วเรียบร้อย 6 ชิ้น จอมยุทธจิตครบแล้ว 6 ชิ้น ราชา8ดงดิบตอนนี้เหลือแขน2ข้าง 4 ดาวกับ 5 ดาว โอเค เดี๋ยวไปทำการไปนั่งทำ
光明与黑暗，
ให้จบทุกอย่างในคลิปนี้
就像一枚硬币的。
สายซับจะต้องจบในวันนี้ ปีศาจ8ดงดิบเนี่ย หลินมีประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 ก็ตีก็ได้ ตีมันขึ้นเป็น4ดาวหรือ5ดาว ในระดับที่ 160,000 อ่ะ เอาแค่ 160,000 พอ นะ อ่ะ ทวนกันอีกที ตีอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเลยค่ะ ยัด2ดาว กดอายุ กดทะลวงด่วน เอาแค่ 160,000 ที่ใช้ 160,000 ไม่เหมือนกับอันเมื่อกี้ที่เราตี 200,000 200,000 200,000 เพราะว่าเรายังไม่มี นึกออกไหม อันที่หลินตีเล่นได้ เพราะว่ามันครบ6ดาวแล้วเลย อันอื่นเนี่ย อันอื่นๆพวกเนี้ยเลยตีเล่นได้ แต่ไอ้พวกเนี้ยเรายังต้องการมันเป็น6ดาวอยู่ ฉะนั้นมันตีเล่นไม่ได้นะคะ อ่ะ ถ้าอันนี้ 160,000 แล้ว ถ้ามันยังไงมันก็ไม่น่ามากไปกว่า4ดาวตรงนี้แล้วแหละ เราก็ค่อยตีเล่น ไม่ออก ไม่เป็นไร กดสลายไป สวย นี่ก็คือขึ้น 4 ดาวเรียบร้อย ค้างไว้ตรงนี้ก็ได้ 160,000 4 ดาว แล้วตัวนี้ 200,000 ปุ๊บ สลายได้เลย เพราะว่าเมื่อกี้ 200,000 มันคือตันแล้วเราทำอะไรกับชิ้นชิ้นนั้นไม่ได้แล้วนะคะ ชิ้นนี้ยังมีโอกาสอีก 2 รอบในการตีก็คือจาก 5 ดาวไป 6 ดาวเนาะ โอเค คราวนี้เราจะตั้งต้นตัวนี้ก็ได้นะ ตั้งต้นตัวนี้เลยก็ได้ แต่ถ้าอีกกรณีอย่างที่หลินบอกอะสมมติว่าเราตี 160,000 แล้วบังเอิญได้ 5 ดาวก็จะโชคดีกับเรามากๆ เนี่ยออกปะ อันนี้ได้ 4 ดาวอีกแล้ว เราจะลองตีรอบนึงก็ได้นะ แต่อย่าลืมอย่าใส่อันนี้นะ เอาแค่นี้พอ เอาแค่ตัวนี้เลย เผื่อติด 5 ดาว ถ้าไม่ติด ก็ช่างมัน แล้วก็ยัดให้มันเป็น 20,000 ไปเลย 20,000 ใน 200,000 เออ โอเค สเต็ปเริ่มต้น 160,000 ไม่ขึ้น ถ้าไม่ขึ้นปุ๊บ ยัดสุดไปเลย โอเค แล้วก็สลายซะโอเค 160,000 สีเหลือง ต่อไป ยัดต่อค่ะ เพราะว่าเรามีตั้งต้นของเราแล้ว เรามีตั้งต้นตัวนี้แล้ว เราอยากได้ ลอง 80,000 ก่อนก็ได้ ไม่ขึ้น 5 ถ้าไม่ขึ้น 5 ก็ปล่อยมันไป อย่างเนี้ยขึ้น 5 แต่ 200,000 มันเรียกว่าตัน แต่เรายังดีไง เรายังได้ขึ้นรูปแล้วได้ตัวเนี้ยคืนกลับมา เราได้แบบเป็น 5 ดาวกลับคืนมาแทน อันนี้ก็โอเค 160,000 ก่อน ไม่ขึ้น ยัดไปเลย <laughs> 160,000 ไม่ขึ้นก็ยัดไปเลย ขึ้น 4 โอเค ต่อไป 180,000 อ่ะ จริงๆยัด 180,000 ไปเลยก็ได้นะ จริงๆยัด 180,000 ไปเลยก็ได้ เดี๋ยวนะ เอาเต็มก่อน เพราะเราต้องการเอางี้ หลินเข้าใจแล้ว กรณีแรกนะ หลินยัด160,000เพราะเราต้องการตั้งต้นที่4ดาว ถูกไหม ตั้งต้น4ดาว คราวนี้พอเรามีแล้วอะ เฟสต่อไปคือเราสามารถยัด180,000ได้เลย เพื่อให้มันติด5ดาวนึกออกปะ เออ อ่ะ สมมตินะ สมมติอันนี้คือปีศาจ8ดวงดิบนะ สิ่งที่ทำก็คือยัดดาวไปเหมือนเดิม แล้วก็อายุ คราวนี้เราตี180,000ไปเลยได้ เพราะเราเหลือโอกาสอีกแค่ครั้งเดียวที่จะขึ้น6ดาว เราขอ180,000ที่ติด5ดาว ไม่ติดก็ช่างมัน อย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวขอเช็คก่อน ตัวนี้4ไป5ดาว แล้วก็ตัวนี้5ไป6ดาว มีอีกไหมอะ ไม่มีแล้วด้วย ทำให้จบๆไปเลยก็ได้นะ อย่างตัวเนี้ยมันน่าจะไม่พออะ อ๋อ 85 เออ อีกแขนนึงอะ น่าจะไม่พอ แปลว่าถ้าพูดตรงๆในตอนนี้เลยคือ เนี่ย คือตีเล่นทั้งหมดเลยอะ พวกเนี้ย ตีเล่นเพื่อหาตราเทพ 5ดาวไป6ดาว แล้วเดี๋ยวก็ต้องเอามานั่งตีกระดูกแขนอีกฝั่งหนึ่งอะ เพราะเนี่ย ตอนนี้ตาเทพเหลือแค่ข้างเดียว
光明与黑暗，
ตอนนี้ตาเทพเหลือได้แค่ข้างเดียวอะ
就像有一
เออ เนี่ย มันได้แค่ข้างเดียวอะ งั้นหลินเอาข้างไหนก็ได้เราเก็บให้มันจบๆไปเฉย เราจะลองแปะเหมือนกันก็ได้ แต่กระดูกเราจะพอใช่ไหม ถ้ากระดูกพอก็ได้อยู่แหละ อ่ะ ไป ไม่ขึ้น ถ้าไม่ขึ้นก็ต้องยัด เนี่ย 180ละ ไป200เนี่ย ต้องยัดละ เออ มันไม่ขึ้นก็ต้องยัด เรียบร้อยค่ะ ยืนยันไปเลย เอาให้มันจบ อ่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ 160,000 ต้องตี4ก่อนค่ะ อันนี้ต้องตี4ก่อน ไม่ตี4ไม่ได้ เพราะมัน180ละ นี่ 97% เราต้องการ100เลยนะ เราไม่ต้องการเสี่ยงใดๆทั้งสิ้นอีก โอเค ก็จะเป็น Spirit HP ATK นะ เด็บไม่รีบ ตอนนี้เนี่ยตาเหลืออันเดียว ตอนนี้ตาเหลืออันเดียว เปอร์เซ็นต์เพียงแค่ 35% ฉะนั้นเราจะไม่เสี่ยง เราต้องไปหาอันนี้ก่อน หาโดยจากไหน อย่างที่หลินทำไปทั้งหมดเนี่ย นั่งไล่นั่งเคลียร์ทั้งหมดในกระเป๋าตรงเนี้ย นั่งไล่เลย เคลียร์พวก 20,000 นะ เคลียร์พวก 20,000 ทั้งหลาย 30,000 ก็ส่วน 30,000 นะคะ ไม่เกี่ยวกัน โอเคไหม เข้าใจเนาะ โอเค เดี๋ยวทิ้งท้ายไปด้วยกัน จบปิดกันอีกทีว่าเท่านี้เท่าไหร่แล้วนะคะ จอมยุทธจิตครบแล้ว 6 ดาวทั้งหมดเรียบร้อย หลงกลในฝันครบแล้วทั้งหมดเรียบร้อยนะคะ ราชา8ดงดิบเหลือเพียงแค่กระดูกฝั่งนี้เท่านั้นนะคะ ที่หญิงจะต้องไปหาตราเทพระดับขั้น 5 ไป 6 ดาวเพิ่มจากการตีเล่นทั้งหมดนะคะ แล้วก็ต้องหาเงินด้วยนะ ก็เท่านี้แหละจบแล้วสำหรับกระดูก SP ระดับ 20,000 ปีนะคะ ทำแบบนี้ในทุกๆสายเลยเหมือนกัน กรณีเดียวกันทุกอย่าง เพียงแค่ตอนนี้เหลือสายซับเลยมาอัพให้ทุกคนดู หวังว่าจะช่วยทุกคนได้นะคะ ส่วนอันนี้ก็ตามมีตามเกิดจ้า อันนี้ไม่มีการันตีใดๆทั้งสิ้นนะ ยัดตราเทพกันอย่างเดียวเลยนะครับ โอเค ส่วนไอ้พวก 30,000 ปีตรงนี้ เทคนิคกรณีเดียวกันเหมือนกันเลยนะคะ ต่างกันเพียงแค่สำหรับกระดูก 30,000 ปี พวกที่เป็นกระดูก 30,000 ปีแล้วมีตราโชคใบโคบติดมาแบบนี้นะคะ จะสามารถกดขึ้นรูปและได้ตราเทพนี้กลับคืนมาเช่นเดียวกัน เทคนิคการตีเหมือนกันเลยมีการันตีให้ เพียงแต่การหลอมอะไม่เหมือนกัน ใบโคบเนี่ยขึ้นรูปแล้วจะได้คืนกลับมา แต่ถ้าไม่มีตราใบดอกไม้อะใบโคบตรงเนี้ยเราตีมาจน 5 ดาวแล้วอะแต่ไม่มีใบโคบนะคะ กดขึ้นรูปเนี่ยมันก็จะไม่มีให้นะ เราก็จะไม่ได้คืนกลับมา มันต้องมีค่ะ เนี่ยมันต้องมีใบโคบ เวลากดย่อยอะเราถึงจะได้คืนมา อันนี้ก็ลองเอาไป ทำของ 30,000 ปีกันดูแล้วกัน สู้ๆนะคะ ทุกคนมันไม่สามารถตีเล่นแบบ 20,000 ปีได้ละเพราะต่อให้ตีเล่น ได้กี่ดาว 4 ดาว 5 ดาวคืนกลับมา แต่ไม่มีติดใบโคบก็ไม่สามารถได้คืนอะไรกลับมาได้จ้ะ ยกเว้นแค่ตีเล่นอย่างเดียวนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ มีเท่านี้แหละค่ะทุกคน หวังว่าจะช่วยทุกคนได้นะคะ ใครยังสงสัยข้อมูลอะไรตรงไหนก็เม้นถามใต้คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ หรือว่าอยากได้ข้อมูลอะไรใหม่ๆเพิ่มเติม อันนั้นยังติดปัญหาอยู่ อันนี้ยังติดปัญหาก็พิมพ์บอกกันไว้ได้ เผื่อว่าบทที่1กับบทที่2ที่หลิงเคยทำคลิปไปสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วมันยังไม่ครบในหัวข้อทุกๆอย่าง ก็เผื่อจะมีบท3บท4ออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันได้นะคะ ยังไงก็วันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมา แล้วยังไงก็เจอกันทุกๆวันเสาร์น่าจะปกติที่เป็นไลฟ์นะคะ เราไปเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย